สวัสดีครับพี่ปุ่นครับ
สวัสดีครับ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับ ก่อนอื่นก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเขยอีสานใต้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ทำคลิปใหม่ๆมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูต่อๆไปเนาะพี่ปุ่นเนาะ
ครับ
ครับ สำหรับงวดนี้ครับก็เป็นงวดใหม่แล้วครับงวดของวันที่
ครับ
16 ตุลาคม 67เนาะพี่ปุ่นเนาะครับในงวดที่ผ่านมาฝันของพี่ปุ่นก็จะมี2ฝัน
ครับ ครับ
ก็คือฝันแรกฝันที่ว่าคนท้อง
ครับ
คลอดลูกใส่รถมอเตอร์ไซค์เนาะ
ครับ
ทะเบียนรถก็คือ
5397
5397พี่ปุ่นบอกว่าให้ระวัง
6
5367 ครับแล้วก็ถ้าตัดก็จะได้5665เนาะพี่ปุ่นเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ถือว่าใกล้เคียง
ใกล้เคียง
ครับ แล้วก็ โค้งสุดท้ายความฝันของพี่ปุ่นเนาะ
ครับ
ที่พี่ปุ่น ฝันเห็นเทวดา
ครับเหาะไป
ครับ
เหาะมันลอยไปก็คือเหาะแล้วเนาะ
ห้าองค์เนาะ
ครับ
ครับแล้วพี่ปุ่นก็เหาะไปครับท่านผู้ชม
ฮะ เหาะก็หกก็บอกว่าหกมันต้องมาหกอยู่แล้ว
ครับ
แต่ทำไมไม่สนใจเอา
แต่พี่ปุ่นให้แนวทางมาก็คือ 69ไม่เอา5ใส่
ครับ ครับนั่นแหละเทวดาห้าก็บอกเน้นๆอยู่ห้าเนาะ
ครับ
แต่ใจเก้าเฉย
ก็คือความฝันนะครับท่านผู้ชม ของพี่ปุ่นในโค้งสุดท้ายนะแม่น
ครับแต่ตีไม่ถูก
แต่ตีไม่ถูก พี่ปุ่นบอกว่าเหาะก็6
ครับ
เทวดาก็9
ครับ
แต่ลืมเอา5เพราะเทวดามี5คนด้วย
เทวดา ห้าองค์อ่ะบอกว่าห้ารูปหรือห้าอะไรเนาะ
5 องค์ด้วย ครับ
ก็บอกห้าองค์นั่นแหละ
ครับ
ไม่ต้อง
ถ้าเอา5กับ6นะเหาะก็6เทวดา5องค์ก็5อย่างเงี้ยก็เข้า6556 หรือว่า5995อยู่แล้วเนาะพี่ปุ่นดีไม่ดีตีดีๆได้3ตัวเลย
ครับ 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 ครับ
แต่พี่ปุ่นวิเคราะห์ตัวเลขผิดแค่นั้นเองเนาะ
ครับ
เสียดายมาก ครับ แต่รอบนี้เนาะพี่ปุ่นให้ท่านผู้ชมช่วยตีช่วยวิเคราะห์ด้วยครับท่านผู้ชมครับสำหรับความฝันของพี่ปุ่นเนาะ
ครับ <laughs> บางทีมันก็เนาะบางครั้งมันก็เบลอไปเลยนะ
ครับ
ทั้งที่มันมาตรงๆมันก็จะตีก็ตีใกล้เคียงไงแต่ทำไมมันไม่เอางี้แหละ
ครับ ครับแต่งวดเมื่อกี้ไม่รู้เราไปตีเลขอะไรก็ไม่รู้เนาะ
ไม่รู้เลยอะไรไม่รู้
ทั้งที่ว่าถ้าตีแบบง่ายๆมันก็ได้แล้วเนาะ
ครับ
อันนี้ไปตีแบบลึกซึ้งเกินไป
ครับลึกซึ้งเกินไป
ครับครับโอเคไม่เป็นไรเอาใหม่เนาะพี่ปุ่นเนาะครับแต่ก็ถือว่าเลขเข้าเนาะ
ครับ ครับ
ครับก็คือคลิปแรกในวันที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
ครับ ในงวดนี้ครับท่านผู้ชมครับพี่ปุ่นก็บอกว่าพี่ปุ่นฝันแล้วครับ
ครับ
พี่ปุ่นฝันวันไหนครับผม
ฝันเมื่อวาน
ฝันเมื่อวานเนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวให้พี่ปุ่นเล่าความฝันให้ FC ฟังเนาะพี่เนาะครับ
ครับ
วันนี้ก็เพิ่งกลับจากทำงาน
ทำงาน
ครับ
ทำงานที่ฝันแหละ
ก็ ครับครับโอเคครับพี่ปุ่นเริ่มเล่าเลยครับผม
ครับฝันว่าขับรถคันนี้เลยไปอีกอ่ะขับรถยนต์นะ
ครับ
แต่วันนี้ก็ขับจริงๆแต่ว่าฝันก็ฝันขับไปเหมือนกัน
ครับ
ฝันไปแล้วไปขับไปถึงแล้ววน <laughs> วนจะไม่รู้วนอะไร <laughs> ไม่ยอมเข้าบ้านสักทีนะ
ครับ
เอาทีนี้พอจะเข้าไปทำงานใช่ไหม แต่ฝันไม่ได้ไปทำงานหรอกฝันไปอยู่ตรงนั้นแหละ พอไปถึงเอ้าทำไมคนมาอยู่เต็มปกติทำงานคนเดียวไม่มีใครเลยนะ <laughs> ทีนี้ทำไมคนมาอยู่เต็มคนก็สงสัยจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางแถวนั้นแหละ
ครับ อืม
อยู่เต็มตรงนั้นเราก็ประชุมกันอยู่ตรงนั้นนั่งเรียงแถวกันเหมือนประชุมนั่นแหละ
ครับ
นี่ผมก็ลงไป ถึงเอ้าทำอะไรกันล่ะ เขาบอกประชุมกันประชุมเรื่องอะไรเขาบอกประชุมเรื่องเลือกผู้ใหญ่ใหม่ผู้ใหญ่คนใหม่เอาแล้วผู้ใหญ่แต่ก่อนมีหรือเปล่าเขาบอกมีอยู่แต่ว่าเขาก็ไอ้นั่นแก่แล้วเขาก็เลิกไปแล้ว
อืม ครับ
นี่จะเอาผู้ใหญ่คนใหม่เอาแล้วใครจะเอาใครเป็นผู้ใหญ่ก็เอาพี่อะไรเป็นผู้ใหญ่บอกโอ้ผมเพิ่งมาอยู่
ครับ
<laughs> มาทำงานอยู่ตรงนี้นะให้เป็นผู้ใหญ่เหรอมันจะเป็นได้ยังไงบอก เอากับเหมาะสมก็บอกเห็นแล้วมันเหมาะสมที่จะเป็นผู้ใหญ่ตรงนี้หาคนก็ไม่ได้
ครับ
แต่คนก็มาอยู่ตรงนั้นหลายคนอยู่แต่ว่ามันไม่เหมาะสมก็บอก
อืม
เห็นว่าเราเลยแหละเหมาะสมที่สุดก็บอกโอ้ยผมบอกพิจารณาตัวเองก่อน <laughs> ยังไม่เป็นหรอกผู้ใหญ่
ครับ
<laughs> ยังไม่เป็นผู้ใหญ่หรอกก็พิจารณาตัวเองก่อนนี่เขาบอกอย่าคิดนานก็แล้วกันบอกเอาแล้วบ้านเลขที่ล่ะถามบ้านเลขที่จะเอาบ้านเลขที่ใหม่หรือบ้านเลขที่เก่า ก็เอาบ้านเลขที่เก่าแหละยังไม่เปลี่ยนหรอกเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำเรื่องก็บอก
อืม
บ้านเลขที่เก่าก็ 91/8 นั่นแหละ
ครับ
918นั่นแหละ บ้านเลขที่เก่าอ๋องั้นก็ไม่เป็นไรเอาไว้อย่างนี้ก่อน ก็ทีนี้ก็ไม่ได้คุยเยอะใช่ไหมก็เลยเดินออกมาก็ขับรถกลับบ้าน มาเลยทีนี้ก็ตื่น
ครับ
เพราะว่าไม่ได้เป็นไม่อยากเป็นละ
ในรอบนี้พี่ปุ่นก็ฝัน เกี่ยวกับรถอีกแล้ว
ครับ
ครับรถคันไหนครับพี่ปุ่น
รถยนต์ครับครับ
รอบนี้รถยนต์ทะเบียน
รถยนต์ 4562
4562
ครับวนวนเวียนเวียนอยู่แถวนี้ไม่ไปไหนเลย
ครับ ก็คือว่าพี่ปุ่นเนี่ยฝันว่าตัวเองขับรถยนต์ของตัวเองทะเบียนรถ4562
ครับ ครับ
ไปที่บ้านร้าง
ครับ
บ้านเก่าเนาะ
ครับ
ครับ ก็คือไปที่บ้านร้างครับท่านผู้ชม ก็คือเรื่องจริงเนี่ยปกติแล้วพี่ปุ่นก็จะไป รับจ้างก็คือต่อเติมทำสวนทำบ้านให้กับ
คุณครู
เจ้าของบ้านเนาะคุณครูก็คือเขาซื้อ
ครับ
บ้านหลังนี้ไว้เป็นบ้านร้างเนาะให้พี่ปุ่นไปดูแลครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็พี่ปุ่นไปดูแลนะครับที่ผ่านๆมาพี่ปุ่นก็ฝันเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ตลอดเนาะ
ครับ
ครับตอนนั้นก็ฝันเกี่ยวกับผีนางรำท
ครับ
ี่ออกมาจากบ้านเนาะพี่ปุ่นเนาะแล้วก็บอกเลขด้วย
ครับ บอกเลขด้วย
ครั้งแรกที่ไปทำงานเนาะ
ครับ
ครับแล้วเลขก็ออกจริงๆด้วยครับท่านผู้ชมครับ ในครั้งนี้ขับรถยนต์ของตัวเองไปครับแล้วก็ในความฝันเนี่ย ไม่รู้เป็นยังไงก็ไม่รู้พี่ปุ่นบอกไปขับรถวนอ้อมแต่บ้านหลังนี้ครับ
ครับ
อ้อมไปอ้อมมาแล้วก็ สังเกตเห็นคนเยอะแยะไปหมดพี่ปุ่นบอกว่าน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางก็คือผีสางเทวดาที่อยู่ตรงบริเวณนั้น
ครับเพราะแถวนั้นมันไม่มีคนอยู่แล้วอะ
ครับ ใช่ครับ
ครับ
แล้วพี่ปุ่นก็เปิดประตูรถลงมาครับ แล้วก็ คนแถวนั้นนะครับก็คือ เขาบอกว่ากำลังเลือกผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ครับแล้ว เขาบอกว่าเขาตกลงกันแล้วเขาจะให้พี่ปุ่นเป็นผู้ใหญ่บ้าน
<laughs> เขาถึงใจเป็นผู้ใหญ่เลย <laughs> ครับ
<laughs> ในความฝันเนาะพี่ปุ่นเนาะครับ แล้วพี่ปุ่นก็เลยว่า เดี๋ยวยังไม่เอา
อย่าง ครับ
เดี๋ยวให้ผมไปคิดดูก่อน
ครับ
เขาบอกว่าอย่าคิดนาน
เออ
เดี๋ยวเขาจะให้เป็น
ครับ
ครับพี่ปุ่นบอกว่ายังไม่เป็นครับยังไม่เป็นเนาะ
ครับครับ
ครับ เขาหลังจากนั้นพี่ปุ่นก็เลย ได้ยินเขาพูดกันว่า บ้านเลขที่
ครับ
จะเอาเป็นบ้านเลขที่ใหม่หรือบ้านที่เลขที่เก่า
ครับ
ก็คือ วิญญาณที่อยู่แถวนั้นเขาบอกว่า เขาจะเอาบ้านเลขที่เก่าเพราะบ้านเลขที่ใหม่ยังไม่ได้ขอ
เลขที่เก่าก่อน ครับ
ถ้าเป็นบ้านเลขที่เก่าก็คือบ้านเลขที่
ครับ
91/8 ก็คือ 918ครับ
ครับ8 918
ก็หลังจากนั้นพี่ปุ่นก็เลยรีบขับรถกลับบ้าน
ครับ
ครับก็มีประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
ครับ เขาจะให้พี่ปุ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านครับท่านผู้ชมแต่ยังไม่ทันได้เป็น
แต่ยังไม่เป็นครับถ้าเป็นนี่
ครับ ถ้าอายุของพี่ปุ่นปีนี้ก็อายุเท่าไหร่นะครับพี่
<laughs> 52
52เนาะเกิดพ.ศ.
ครับ 15
2515ครับท่านผู้ชมเผื่อท่านผู้ชมถามมาเนาะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็น่าจะเกี่ยวกับอายุ
อายุกับ
แต่อันนี้พี่ปุ่นยังไม่ได้เป็นเนาะ
ครับ
ครับแต่อันนี้ผมถามอายุเผื่อไว้ให้ท่านผู้ชมเฉยๆครับ
ครับมันจะเยอะเกินไป
ครับแต่พี่ปุ่นจะยึดเอาตัวเลขเนาะ
<laughs> ครับ
คราวนี้ก็คือตัวเลขตัวไหนบ้างครับพี่ปุ่น
ตัวเลขก็จะมี ไอ้บ้านเลขที่
918
ครับ 918 เน้นๆครับ
ให้ระวัง 618แล้วก็ทะเบียนรถยนต์เนาะครับก็คือ4562 ครับสลับเลข6ครับก็ให้ระวังเลข9ไว้ด้วยเนาะถ้า62ก็ให้ระวัง92
ครับทะเบียนรถยนต์ 4562 เลข 9ครับ ครับมันจะมาเพี้ยนๆอย่างนี้ตลอด
ใช่ใช่สลับเลข9กับเลข6เนาะ
ครับถ้าเราไม่กันเมื่อไหร่มันออกหลุดเลยแหละพวกนี้ไม่รู้เป็นอะไรเนาะ
ครับ ใช่
ครับ
และเลข6ก็มาบ่อยด้วย
มาบ่อยด้วย
ครับมา3งวดติดแล้วเนาะ
ติดกันเลย
ครับ ก็มี606 แล้วก็มา662
<laughs> ครับ ครับ
แล้วก็มา
665 อีกโอ้
665 ครับใช่
มา
ไม่แน่งวดนี้อาจจะมี9หรือว่า6 ติดอยู่หรือเปล่าท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับ
แล้วก็พี่ปุ่นบอกว่าเมื่อคืนนี้ที่พี่ปุ่นไปทำงานวันนี้เนาะ
ครับ
ก็มีคุณครู มาเล่าแนวทางให้ฟังเหมือนกัน
ครับ
ครับ ก็คือคุณครูเขาก็ฝัน
ฝันเหมือนกัน
เขาฝันว่ายังไงนะครับ
ฝันว่าไปตรงที่สวนนั่นแหละมีต้นประดู่ใหญ่นะที่ตรงนั้นเขาบอกว่ามีคนมาฝัง อาวุธสงครามไว้ในตรงนั้นน่ะเขาบอก
ครับ
มีพอเปิดดูโอ้โหมีทหารมาดูเขาบอกถ้าคนมาอยู่เยอะแล้วต้นทุเรียนเขาจะเป็นยังไงเขาบอกยังไม่โตเลยเขาบอกนะ แต่มาเปิดดูในรังน่ะในรังที่ฝังเอาไว้อ่ะ
ครับ
เขาบอกมีแต่ระเบิดมีแต่ปืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ก็คือบริเวณบ้าน
บริเวณบ้าน
ร้างหลังนั้น
ครับ
ก็คือคุณครูเขาฝันเห็นมีคนเอาวัตถุระเบิด
ครับ
มาฝังไว้บริเวณบ้านครับท่านผู้ชม
ครับเป็นของโบราณเขาบอกว่าเก่าๆอ่ะไม่รู้จะมันเก่าเยอะอยู่เขาบอก
ครับ
ครับ
แต่เป็นของเก่าแต่มีแต่ระเบิดแล้วก็มี
ของเก่า
ปืนมีอะไรทำนองนี้
ครับครับทำนองนั้น
อ๋อครับครับก็ให้ท่านผู้ชมตีเพิ่มเติมเอาก็แล้วกันเนาะ
ครับพอฝันก็ฝันไปพร้อมๆกันเลยก็เราเมื่อกี้เองถูกกับเราเมื่อกี้เหมือนกันเอ้าเหรอ <laughs> ฝันคล้ายๆกัน
ครับครับ ครับครับท่านผู้ชมครับความฝันของพี่ปุ่นก็จะมีประมาณนี้เนาะ
ครับ
ครับทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ปุ่นเล่ามาแล้วก็ตัวเลขที่พี่ปุ่นให้ครับก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูครับ ถ้าชอบก็ค่อยนำไปประกอบการเสี่ยงโชคเนาะครับก็คือไม่จำเป็นต้องเอาทั้งหมดก็คือเลือกเอาตัวที่ท่านผู้ชมชอบเนาะ
ครับ ครับ
ครับพี่ปุ่นแล้วตัวเลขที่พี่ปุ่นให้ต่องวดพี่ปุ่นชอบตัวเลขแนวทางตัวไหนมากที่สุดพี่
ให้ต่องวดนะ
ครับคือเนี่ยอยู่ในเนี้ย
อยู่ในนี้ผมคิดว่าเอา918นี่แหละ
ก็คือตัวที่เป็นบ้านเลขที่ของ
ครับเอาตัวนี้เพราะว่าเขาบอกมาว่าเอาเลขเก่าเนาะ
บ้านร้าง ครับ
เลขเก่าในทะเบียนบ้าน
ก็คือ 918
ครับ918
อ๋อครับครับ ก็โอเคเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับครับสุดท้ายนี้ผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ ท่านผู้ชมทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมาครับแล้วก็เฮงๆปังๆครับในงวดของวันที่16ตุลาคม67นี้กันทุกคนทุกท่านครับ
ครับ
ขอบคุณพี่ปุ่นด้วยครับพี่ขอบคุณครับครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวผมมาติดตามความฝันของพี่ปุ่นให้อีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
ครับ